วันนี้เหมือนกับประมาณว่าท่านกำลังเข้าใจตัวเองว่าท่านจะได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนถัดคนใหม่ของรัฐบาลใหม่
อืม
แล้วถ้าเกิดท่านไม่ได้เป็นล่ะ
อืม
ท่านกำลัง พูดง่ายๆนะเอาขี้ไปฝากไว้ที่รัฐบาลใหม่หรือเปล่า ใช่ไหม
อืม
คือคือวันนี้เนี่ยการตัดสินใจตกลงใจในผลการประชุมวันนี้เนี่ยมันจะผลักภาระไปให้รัฐบาลใหม่เขาซึ่งรัฐบาลเก่าซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการรัฐมนตรีรักษาการไม่ควรจะต้องไปเจรจาอะไรอย่างนี้
มันเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ที่มันต้องมีการตกลง
ใช่ ใช่เรื่องที่สองก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า เอ่อเสริมที่ของท่าน เอ่อรังสีเลยนะ
ครับ
กัมพูชาเนี่ยเจรจาไปเถอะ ไม่เคยทำภาษาผมคือ เอ่อ talk only no action
อืม
นะไม่มีผลของการปฏิบัติจากการเจรจาตกลงถ้าอย่างนั้นถ้ามีการเจรจาเนี่ยนะการปักปันเขตแดนทางบก ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มันควรจะเริ่มไปตั้งนานแล้วนี่ผ่านมา ยี่สิบ ปียังไม่มีอะไรเริ่มต้นแม้แต่ หลักเดียวเลย นะครับ ฉะนั้นผมก็จะถามว่าทำไมเราจะโง่ป่านนี้วะ นะผู้เจรจาของเรานะ
ครับผม
ผมผมผมพูดตรงๆนะคือคือวันนี้เนี่ยบนโต๊ะเจรจามันจะดูดีไปหมดอ่ะคุณบุ๋มก็เจอคุณผมยังนึกว่าวันนี้จะเป็นเจอคุณบุ๋มนะคุณบุ๋มก็จะบอกว่าเขาอ่อนน้อมเขาดีคือผลเจรจาในห้องประชุมมันดีตลอดล่ะครับมันไม่มีทางไม่ดี
อืมคงไม่ไปชี้หน้าด่ากันตุ้มตามกันในนั้นนะ
ใช่ ถ้าถ้าไม่ดีคือทุบโต๊ะแล้วเดินออก
อืม
แต่ผลเจรจาเนี่ยมันคือ no action talk only
อืม
นะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะครับจุดที่สามที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนก่อนที่จะให้ท่านรังสีพูดต่อก็คือว่า เราอะเหมือนงูเหลือมรัดเขาจนจะตายอยู่แล้ว
อืม
เขายังไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยนะ ในข้อตกลงเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
อืม
อ่ะผมถามว่า มันมีอะไรคืบหน้าบ้างจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อืม
โน ไม่มีอะไรเลยเคลื่อนกำลังทหารก็เคลื่อนมาตลอด
ครับ
กองทัพก็บอกตลอดเวลาว่าฝั่งโน้นมีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักมาประชิดชายแดนไทย
อ่าอ่าอ่า ใช่เราก็ได้ข่าวอยู่นะว่าแบบเออมีการรวบรวมกำลังพลจากทางฝั่งนู้นอ่าอ่า
คน <laughs> ถูกต้อง คนของเราก็ยังเหยียบกับระเบิดอยู่
อืม
นะผมถามว่า เฮ้ยเราจะอดทนไปถึงไหนกัน ความอดทนของเราไม่มีที่สิ้นสุดหรือ นี่นี่นี่ต้องถามอย่างนี้เลยนะผมวันนี้เนี่ยผมเห็น
อดอันอันอันนี้หมายถึงอดทนยืนอยู่อย่างสงบ
เออก็เราคอยคอยเขาเอาเอามือเอามีดเตรียมมาคอยฟาดเรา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 ยืนนิ่งๆเนี่ย
ใช่ไหมฮะ อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องโดนอีกจนได้ครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ใส่หัวเราอยู่ดี
ครับ
นะนี่ผมผมพูดตรงๆนะครับว่าวันนี้เนี่ย เอ่อต้องมองในมุมของเขาว่าเขาก็กำลังจะเหมือนคนหมดลมหายใจอย่าง